สวัสดีครับกับผมอะไร
สวัสดีครับ
JOK ครับผม
ตกใจสมมติว่าคนเขาหลีเต็มอย่างเงี้ยสะดุ้งอ่ะ
ไอ้คุณแม่งแบบ volume แบบ volume สุดเนี้ยสุดร้อยอ่ะ
สุดแล้วอ่ะลั่นบ้านอ่ะ
กับผมอะไร
เราเอาอาม่านี่มันสะดุ้งอ่ะ
กับผมอะไร JOK นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นอควอ ฟอร์ส
เอาแอดออกไปแล้ว
อควอ ฟอร์สกับโอ๊ยน้ำตาไหลอควอ ฟอร์สกับนุบาทามะนะครับผมซึ่งนุบาทามะก็จะมี
ไม่เดียว
trigger 4แบบ
สอง
คือสมดุลนะฮะส่วนอควานี้ก็จะเป็นสาย
เรียก balance
บารัน
ไม่ใช่เดลต้าไดอ๋อ
ไม่นี่ balance
โอเคอันนี้ balance นะฮะ
อันนี้แบกิล
อันนี้คือ
แบกิว
บากิล
ไอ้เหี้ยแบกิวเดี๋ยวดีสัตว์
ไม่ใช่นี่ไม่ใช่แบกิวไอ้สัตว์
ตอนนี้ผมอยู่ที่ทะเลทราย
อันนี้วันพีช
ไม่ใช่อันนี้ต้องอยู่
ผมต้องการน้ำมากเลยตอนนี้
โอ้ไม่สาวน้อย
อันนี้อยู่ในหนองน้ำนะฮะ
อุ้ยนั่นขี้ช้างนี่ผมว่ากันว่า
พอ นะครับผมก็มาดูกันว่าใครจะอยู่ใครจะไปนะฮะ
เฮ้ย
เดี๋ยวไปคู่
เดี๋ยวเขาไปพร้อมกันอยู่ดีกลับบ้าน
ไปทำกันดีๆกลับบ้าน
เปิดเฮียเพลงเฮียอะไรเนี่ยออม
SAO อะฮะ คุณไม่ดูคุณก็เงียบไปฮะ
อ่ะกูจวดแล้วนะ
สวัสดีครับ
เนี่ย5 6 7 8 9นะฮะ โอ้ยเล่นบ้านไป
12 12
เยอะแม่งขนาดนี้
ทำอะไร
ไลท์
พอละสไลโด
ตีลังกาหลบ เข้ามาดี
ไอ้ยี่ต้องไรพีจีแล้วไม่จริงๆอ่ะ
ไว้ทำไมตัวนั้นหล่นล่ะ
นั่นน่ะสิ
นี่ไม่ยอดดี
โอ้โหตอนนั้นหล่นแล้วตอนนี้ โคตรทำใจเลย
เฮ้ยดีแล้ว
17เฮ้ย พิชานินจา
อย่าเฮียบ้าน
ลงข้างก็ได้วะ หมื่น เอ้ยลงหาพ่อมึงเยอะแยะ
เอาสุกูไอ้สัตว์
เข้ามา
15
5,000แมนฮิว
ทุเรศ
เผื่อซีกลับ
มีด้วยเหรอวะตอนนี้
น่ะทำไมวะ
มึงดวงไม่มีวันนี้กูเห็นมึงเล่นที่อะไรก็แพ้
วันไหนก็ไม่มีเฮียเนี่ย
ยี่แม่พูดมาก21
มา
พลังข้างจั่ว
อย่าทุเรศป้าน
พลังข้างจั่ว
ไอ้เหี้ยเอาแมนหิวไม่ได้
โอ้ย 20เท่าไหร่วะ 25
20 25
โอ้มาช้าไปวะ หิวมาเร็วไปอ่ะ
ดีกว่าไม่มา
ไม่มาดีแล้ว
ตอนนี้ผมที่ประเทศไทย
ผมอยากจะจ่ายแอดเพชรตอนนี้ดูว่านอนตายอย่างอื่น
อะไรเป็นขึ้นอื่นนะฮะคุณหกข้าง
เฮ้ย
เฮียบ่นเฮียอะไรกูกำลังนอนคิดอะไรอยู่
แหม ตาไม่เหลือง
แวน
ตาขาวไม่ขึ้นข้างบนตาดำไม่หายไปแล้วไอ้เหี้ย
ทิกเกอร์กูไปไหนเนี่ยอีกหนึ่ง เดี๋ยวจะได้ไปสัตว์
ไม่เหมือนไม่มีตัววิ่งไงสัตว์
เดินก็ได้เดิน
เฮ้ยโอ้โหไม่มีตัววิ่งนี้อะไรมาแล้วน่ะพูดปุ๊บมาปั๊บเลย
21
เข้ามา
เฮ้ย เฮ้ย ชี้พลัง
คิโบโรโป้งเจริญเจริญคิโบโร
โอ้
21โอเมสาวน้อย
เฮีย
โอเมสาวน้อยติดตำนานนุบาธรรมะ
มือเท่าไหร่มือเท่าไหร่
เฮ้ย
จากที่ได้มาแอปเปิลยังไม่เคยชนะจะเอาควากูชนะแล้วฮะ
9 9 9โอเมสาวน้อย จะดีหรือไม่สาวน้อย
ไม่ดีอ่ะ
สายตาเธอสิเธอกำลังโกรธ
เออกูโกรธมากเลยตอนเนี้ย
เธอกำลังจะกาดไม่ไหว
เธอก็จะการไม่ไหว
ตอนนี้เธอจ่ายแบงค์ย่อยมา
ไอ้เหี้ย
โอ้แบงค์ย่อยดูสิ
กูยังไม่มีดรอปเลยเนี่ย
เอาไปชุบไปชุบ
ชุบพ่ออ่ะ
ไม่ได้เล่นแกนบูสัตว์
โดโร
เอาไป กูกาดไม่ได้แล้วเนี่ย
อย่ามาคิดสุยสัตว์ปลายสกิล
จริงๆ
นั่นมือหรือเฮียอะไรน่ะ
ทิ้งเทท่าให้ด้วย
โอ้ยมีเยอะนี่สัตว์
เฮ้ยมึงอย่าว่าไปนู่น
มาให้กูเลือกหน่อย
พรุ่งนี้ดีว่ะแอร์ไม่เย็นตลอดเลยนะ
เรื่องอะไร
เอาขออีกใบหนึ่ง
ใบเดียวไอสัตว์มีแถมเอาไปไหน
เอาละ ไม่ใช่กูเลือกเอง
วืดไปหลายทีแล้ว
มันหนึ่ง
ทีอะไรอ่ะ
ตีข้างก่อน
เปิดอีกแล้วเหรอ
เฮ้ย
ป่ามันวนมาเองไม่เกี่ยวกับผม
เอาแวน
เท่าไหร่
20นี่มันทำอะไรได้วะ
เอาโตเลตมาด้วยเลย
เอ้ยไอ้สัตว์
อยู่ในรถอ่ะ
อ๋ออยู่ในรถเหรอ
อ่ะ
เออ
26เฮ้ย3ใบ หรือมาน้อยกว่า26ถูกแล้ว26
เข้ามา
5,000ข้างจั่ว พิพลัง
เดี๋ยวทุกคนจะไม่ได้ฟังเพลง vanguard เดี๋ยวจะคิดถึงนะฮะ งั้นเราเลือกให้เลย
29แวน
29แบนนะ
เออ
20,000นะ
ไอ้เรื่องไอ้เรื่องฮิตใช่ป่ะสกิลนี่ก่อนสกิลนี่ก่อน
เฮ้ยมีชักว่าอะไรวะเฮ้ย
เออ
บึมสอง
เลิกดูก่อน
ห้ามดูเขาห้ามดู
เออโอ้ยไม่รู้จริงเพื่อนขอโทษเพื่อนโอ้โห
กูลืมกูลืม
ไอ้ยังคนลืมจริงว่ะปั้น
เอาคืนเอาคืน
โอ้โหแล้วไม่ถูกไอ้เนี่ย
อุ้ยเด็กเหี้ย
แล้วไม่ถูกเลยปั้น
อันนี้ไม่เพิ่ม
บายสัตว์บึ้มไปเลยเหี้ย
เอาบายไง
ก็บึ้มไง
เออก็ไว้ตรงนี้พอบายตรงนี้แค่
ไม่ไอ้เหี้ยเรื่องไม่ถูกเลยปั้น
โอ้ยสัตว์แม่งดึงถูกด้วยประเด็นในสาย
29
โอ้โหแบงค์ย่อย
ดูแบงค์ย่อยเซซี่
โอ้เป็นสาวน้อย
พาเทิร์นจั่ว
โอ้ป้าขอโทษจริงไม่รู้จริงเพื่อนไอ้เหี้ยลืมตัวตลอดเลยไอ้เหี้ย
ไอเด็กเหี้ยแล้วกูเล่นอะไรเนี่ย
กี่ใบอ้วน
เบรกไลท์มากเลย
หกไปพอดีเป๊ะ
มือกี่ใบ
หก
หกเหรอ
มึงรอบถึงเปล่า
หมุนรอบไม่ถึงแล้ว
รับไม่ถึงใช้ทานคองเดี๋ยวก็ได้
มือเท่าไหร่
ช้อง
เราไม่ถึงแล้ว
เฮ้ยมันรู้ได้ไง
เอ
โอ้ไม่สาวน้อย
อมาเหอะแล้วเหอะไอ้เหี้ยมีคีย์ใบหนึ่งอะถึงปะล่ะ ไอตัวสีชมพูก็ลงไปแล้ว ปิดตำนานอควาฟอสไอสัตว์
<laughs> มึงต้องตีแบบนั้นแล้วละมั้ง
21 28 31
ว่ากะโหลกอะไรเหี้ย ดิส พีจี
5,000แวนฮิล
ไอ้เหี้ยอยากขี้โกง
5
โอ้
เฮ้ย
เอามาไอ้สัตว์ มึงทิ้งไป
แม่งก็มีแต่กาดหมื่นปะวะ
ทิ้งไปทิ้งไป ใบหนึ่งมือเท่าไหร่
จ๋อง
จังไม่เหรอไอ้จังไม่จังไม่เหรอ
พอแล้ว
อะไรของมือกูไม่บายหรอกมันบายไม่ได้
อ๋อแล้วไป
เอาแวน
เท่าไหร่
19
หมื่น
36,000
ห้องตายเข้ามาเลยสัตว์
5,000 แสน
โอ้โหเด็กเฮีย เฮ้ยเฮ้ยมาว่ะมา มาดิวะ
มาไหนอะสกิลหำโต
สองตัวนี้ ทีโอกินเบ
ไอ้ที่จินเบย์มานี่
อะไร
ก็ไม่ต่างกันนี่หว่า
อะไร
ไอ้ที่เนี่ยอยู่นี่ไป
เออ
เอา16,000พอกูเปล่าพอกูเปล่าปิดตำนานอควาฟรอช ว้ายจบไปแล้วครับผม
กับอากาฟอสแล้วก็นุบาธรรมะนะฮะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
วันนี้ก็แอดปานิเม่รับชัยชนะสกเด็กนะครับผม ได้แต่บอกว่าแม่สาวน้อย
โอ้ไม่สาวน้อย
ตอนแรกมาอย่างมันปิดตำนานอควาฟอชไม่ปิดตำนานนุปัทมะไอ้สัส
ขอบคุณ ไม่ใช่ปิดตำนานนุบา ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม
ครับผมถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ติดตามเรากด Subscribe นะครับติดตามเราได้อีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือ
อ้วนหยิบโก้หน่อยดิ
Facebook ไว้แก่จีจีคิดนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
เรื่องต่อผม
โอ้รู้ป่ะไง
สวัสดีค
หรือเปล่าได้
รับ